เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ชาวต่างชาติแฉทำไมถึงไม่ชอบกัมพูชาหลังจากที่ได้มาเที่ยวสำหรับกัมพูชานั้นเรียกได้ว่ามีกระแสดราม่ากับไทยมาโดยตลอด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และจะมีสาเหตุใดบ้างที่ทำให้ชาวต่างชาติคนนี้ไม่ชอบเขมรมาดูกันเลยครับ เป็นเรื่องราวของช่อง YouTube ชาวต่างชาติที่มีชื่อว่า Street Hunters ได้ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งที่เขาไม่ชอบในกัมพูชา ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นมีชื่อว่าทำไมเราถึงไม่ชอบกัมพูชา เนื้อหาใจความสำคัญจากในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้อัดคลิปวิดีโอโดยพูดถึงสิ่งที่เขาไม่ชอบในประเทศกัมพูชา ไม่ใช่ว่าเกลียด แต่โดยรวมแล้วก็ยังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุด ผู้คนส่วนใหญ่ friendly แต่มีบางอย่างที่เป็นปัญหาอยู่ อย่ามองว่าคลิปนี้เป็นการเกลียดชัง มันเป็นเหมือนกับการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ แค่อยากจะให้รู้ว่าที่นี่น่ะมีอะไรผิดปกติ และควรจะปรับปรุงอะไร เริ่มจากการเดินข้ามถนน เวลาเดินข้ามถนนน่ะจะไม่มีใครหยุดรถ เวลาคุณจะเดินข้าม เรื่องของรถตุกๆน่ะไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศ ถ้าคันไหนรังควานเรียกตลอดจะไม่ไปขึ้น แต่ถ้าคันไหนอยู่เฉยๆไม่เรียก เขาก็จะไปนั่งรถตุกๆคันนั้น ถ้าขับดีก็จะให้ทิปอีกด้วย อย่างเรื่องของโรงแรมก่อนหน้านี้ มีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับการจองห้อง พอไปถึงโรงแรมเราต้องไปจ่ายเงินเมื่อเช็คอิน แต่เขาก็เข้าใจว่าเราจะจองเพิ่มอีกคืนหนึ่งประมาณว่าพนักงานไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ และเรานั้นก็เป็นคนที่ถูกกล่าวหา นอกจากนี้เวลาไปร้านอาหารก็จะมีพนักงานมายืนรับออเดอร์ที่โต๊ะ แบบกดดันให้ตัดสินใจเลือกเมนูในตอนนั้นเลย ซึ่งเป็นหนึ่งสิ่งที่แปลกที่เคยเจอมา โดยนอกจากนี้ขณะที่กำลังกินข้าว เหลือนิดหน่อยแต่ยังไม่หมด พนักงานทำตัวยุ่งๆ มาเก็บจานไปเลย ซึ่งเขาบอกเลยว่าการกระทำแบบนั้นเหมือนคนไม่มีความรู้สึกสามัญสำนึก ถ้าประเทศของคุณอยากดึงดูดนักท่องเที่ยว ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวมารยาทก็ต้องดูดี นอกจากนี้บริเวณโรงแรมน่ะยังได้ยินเสียงรถไฟตลอดเวลา และการตั้งราคาในร้านอาหาร ร้านเบเกอรี่ตั้งราคาสูงมาก ราคาเหมือนอยู่ที่ยุโรป สวิตเซอร์แลนด์เลย ขายในราคาคนต่างชาติ เขาเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวมากเกินไป เขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรม เขารู้ว่าคนพวกนี้น่ะหวังทำกำไรจากต่างชาติ โดยภายหลังนะครับ ที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวกัมพูชา หากไม่มีการศึกษาที่ดี ก็ไม่มีการปรับทัศนคติ ความรู้สึกถูกหรือผิด ความมีน้ำใจ แบ่งปัน มารยาททางสังคม มารยาททางธุรกิจ ภัยพิบัติจะมาถึงชาวกัมพูชาอย่างแน่นอน ฉันหวังว่ารัฐบาลกัมพูชาจะเข้าใจปัญหานี้ นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก หากใครสามารถค้นพบจุดอ่อนของประเทศ และนำมาแบ่งปันให้สาธารณชนทราบเช่นนี้ ฉันคิดว่าโลกสมัยใหม่ ควรจะซื่อสัตย์ต่อกันในทุกด้านของสังคม และแม้แต่ในเชิงธุรกิจ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าไม่น่าเชื่อว่าชาวกัมพูชาจะไม่มีมารยาทและความเข้าใจน้อยขนาดนี้ น่าเสียดายภาพลักษณ์ของประเทศมาก วิดีโอนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าประเทศกัมพูชาเป็นอย่างไร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พวกเราชาวกัมพูชาเราเสียใจอย่างยิ่งที่คุณไม่สนุกกับเมืองของเรา แต่เราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการเยี่ยมชม เราเสียใจมาก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันไปเที่ยวกับเพื่อน ฉันเริ่มโดนโกงที่ตม.พอนั่งแท็กซี่ จากชายแดนไปเสียมเรียบ นั่งรถตุกๆในเมือง ราคาอาหารหน้านครวัดอยู่ที่จานละ แปดถึงสิบ ดอลลาร์สหรัฐ มันแพงมาก และมีขอทานมากมายที่รบกวนเรานะ เลยไม่กล้าไปกัมพูชาอีก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือการศึกษา มารยาทใจดีซื่อสัตย์เคารพ ฉันเสียใจที่ทราบว่าคุณน่ะมีการเดินทางที่ไม่ดีที่กัมพูชา ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอของคุณนั้นจะช่วยให้กัมพูชามีการพัฒนาได้ ถ้ากัมพูชาเห็นและยอมรับมัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เขมรอยู่ไม่สุขแล้ว เมื่อล่าสุดยูเนสโกเผยข่าวดี ยกจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ ระดับโลก ข้อมูลเนื้อหาจะเป็นอย่างไร มาฟังกันเลยครับ ยูเนสโกประกาศเชียงรายเป็นเมืองระดับโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเพจ Facebook Dasta Thailand แสดงความยินดี โดยนาวาอากาศเอก อธิคุณ คงมี ผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรือ อพท ขอแสดงความยินดีกับจังหวัดเชียงราย และจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ในระดับโลก หรือ UNESCO Creative Cities Network หรือ ยู ซี ซี เอ็น โดยจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ หรือ City of Design และจังหวัดสุพรรณบุรี ด้านดนตรี หรือ City of Music ซึ่งทางเว็บไซต์ยูเนสโกประกาศ ห้าสิบห้า เมืองใหม่ที่เข้าร่วมเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ถือเอาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันเมืองโลก จากสหประชาชาติได้กำหนดวันเอาไว้ ประกาศยืนยันว่าประเทศไทยติดอันดับ สอง จังหวัด คือจังหวัดเชียงรายและจังหวัดสุพรรณบุรี เป็น สอง เมืองใน ห้าสิบห้า เมืองจากทั่วโลก ที่เข้าร่วมเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกหรือ ยู ซี ซี เอ็น ตามที่ได้รับการแต่งตั้งจากโอเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่ของยูเนสโก เมืองใหม่ๆที่ได้รับการยอมรับถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการควบคุมวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การพัฒนาและการแสดงแนวทางการปฏิบัติที่เป็นนวัตกรรมในการวางผังเมืองที่ยึดมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ด้วยการเพิ่มล่าสุดทำให้ปัจจุบันเครือข่ายครอบคลุม สามร้อยห้าสิบ เมืองในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ซึ่งองค์การยูเนสโกเปิดรับสมัครสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมให้เมืองต่างๆมีความร่วมมือระหว่างกันทั้งในระดับนานาชาติระดับภูมิภาคและระดับชุมชนท้องถิ่นเพื่อมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีในแต่ละพื้นที่รวมถึงเปิดโอกาสให้มีการเสนอความหลากหลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเมืองใน เจ็ด สาขาได้แก่ หนึ่ง หัตถกรรมพื้นฐาน สอง การออกแบบ สาม ภาพยนตร์ สี่ อาหาร ห้า วรรณกรรม หก สื่อศิลปะ และ เจ็ด ดนตรี โดยเป้าหมายในการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องด้านวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ตามเป้าหมายของวาระของการพัฒนาอย่างยั่งยืนในปีคศ สองพันสามสิบ นาวาอากาศเอก อธิคุณคงมี ผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือ อพท.กล่าวว่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกได้มีมติเห็นชอบให้เสนอจังหวัดเชียงรายเป็นตัวแทนประเทศไทยยื่นเอกสารสมัครเข้าร่วมเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกประจำปี สองห้าหกหก โดยจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ ซึ่งจะทำให้เมืองได้เป็นที่รู้จักของสมาชิกเครือข่ายจากประเทศทั่วโลก เกิดการเดินทางแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน และก่อให้เกิดการเป็นที่รู้จักของกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็เกิดกระแสการตอบรับที่ดีนะครับ ผู้คนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า เย่เย่ดีใจกับประเทศไทยมากๆเลย ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ยินดีด้วย คนสุพรรณ คนเชียงราย ภูมิใจในความเป็นไทย ถัดมานะครับ comment ต์ว่า เยี่ยมเลย คนสุพรรณ ลุ้นรอการพิจารณาอยู่ค่ะ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า แล้วแบบนี้เขมรจะทำยังไงล่ะ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ขอให้ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ